สวัสดีครับ รายการภัตตาคารแกงถุงทิมครกนะครับ วันนี้ภูมิใจเสนอเมนูที่มีชื่อว่า คั่วไก่ไข่นะครับ สูตรเนื้อนุ่มตำเปลือยเนื้อมันนุ่มนะครับ มีทางช่องนี้ช่องเดียวนะครับ แล้วนุ่มจริงๆนุ่มกินร้อยนะครับนะฝากติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับช่องใจมันแหละ Channel นะครับ วัตถุดิบวันนี้มีดังต่อไปนี้นะครับผมอันดับแรกนะครับ ไก่ไข่นะครับ ไก่ไข่ ไก่ไข่นะครับ เลือกเลยย้ายแก้เร่งนะครับนะ อันดับต่อไปนะครับ ก็มีพริกแห้งนะครับ พริกแห้งพริกขี้นกนะครับ ดอกเล็ก แล้วก็พริกสดนะครับ แล้วก็หอมแดงครับผม กระเทียมครับ พริกไทยดำ ใบมะกรูดนะครับ เครื่องรา น้ำตาล นะครับ เกลือ แป้งหวานนะครับผม นะครับ แล้วก็กะปิครับผม สูตรที่ว่าทำพรื้อให้มันหนุ่มนะครับ เรามีอยู่ช่วงยางนะครับ วันนี้เราใส่บุกเข้าไปช่วงยางหนึ่งยางมะละกอครับผมซ่องน้ำแกงก่อนนะครับแถวนี้ เดี๋ยวมาพบกันนะครับว่าทำมันพรื้อสักครู่ครับ ใส่ไปนะครับอันดับแรกนะครับตั้งไฟแล้วก็ใส่ตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันไปสักนิดพอไม่ต้องมากนะครับ ใส่ไปนะครับใส่ไปสักนิดพอ ซึ่งเอาเนื้อไก่ไปร่วนพี่น้อง ร่วนเรื่อยๆนะครับ ร่วนไปเรื่อยซึ่งแต่เดี๋ยวเราใส่ได้มั่งจังหวะที่เราร่วนแต่เดี๋ยวเราจะได้รู้นะครับว่าไก่มันนิ่มพอไร ใส่ไปนะครับ ใส่ไปเลยครับซึ่งไปร่วนนะครับไปร่วนไปพัดกัน พัดเรื่อยๆนะครับ มาไปพัด เอาโอเค นะครับ ในเมื่อเราพัดไปเรื่อยๆพี่น้องระหว่างที่เราพัดไปเรื่อยๆนะครับเราเอามาเด็ดมะละกอมารักลูกนะครับลูกประมาณนี้พอไม่ต้องมากนะครับกรีดไปที่ต้นมันกรีดไปที่ลูกมันนะครับ ประมาณ3-4ทีนะครับเผื่อเอายางประมาณ3-4หยดนะครับ กรีดไปพี่น้องกรีดให้มันลงนะครับ1หยด กรีดไปพี่น้อง นะครับลูกเล็กๆมันไม่เคยมีน้ำบางที เอากรีดไปกรีดไป นะครับถ้ามันไม่มีเราก็ล้างกรีดล้างยางเนี้ยลงไปนะครับนะ ล้างลงไป นี่ก็คือได้เลยทางนี้ก็คือไม่ความว่าได้แล้วนะครับนะเอาจากนี้พอถึงล้างลงไปพี่น้อง ล้างไปเลย ถ้ามันไม่ลงกันนะก็ต้องล้างลงไป นะครับ อันดับต่อไปพี่น้อง น้ำแกงครับใส่ไปเลย ชัดไหมครับ มาทางกล้องนี้กันนะครับใส่ไปเลยพี่น้องแล้วก็พัดไปเรื่อยๆ พัดไปเรื่อยๆนะครับพัดไปเรื่อยๆโอเคนะครับนะ อันดับต่อไปนะครับ เป็นเครื่องราเครื่องเทศนะครับ ไก่คู่พวงพริกไทยพี่น้อง นี่เลยของร้อยขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้นะครับสำหรับเครื่องแกงคั่ว แล่กันนะครับ ขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้นะครับผมจะบอกไว้ก่อนถ้าขาดสิ่งนี้เครื่องแกงเติ้นก็เมื่อกับคั่วแกงถีไปในธรรมดามันจะไม่มีเครื่องเทศมันจะไม่มีกลิ่นหอมขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นขาดตัวนี้ไปไม่ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องพ่อครัวแม่ครัวที่อยู่ทางบ้านทางไร่ที่ได้รับฟังได้รับชมคลิปนี้ใส่ไปเลยครับเอามาถึงทิมพี่น้อง นี่แหละครับเคล็ดไม่ลับนะครับผมบอกไหมนั่นแต่เป็นที่อื่นที่เขาทำกับข้าวทำ YouTube เขาไม่บอกนะครับว่ากูใส่อันนี้ไว้ก่อนเร็วนะครับทำใต้อื่นไปเลยนะครับนะของผมไม่ต่อแล้วอยู่เลยครับชัดเจนตรงเพลงตรงไปตรงมานะครับ ของแบบนี้ต้องบอกเขา ยายเขาร้อยเหมือนเราอ่ะ เห็นไหม ไปโพสต์ลอกจะไปลง YouTube ว่าแกไงนู่นน่าร้อยแกนี่น่าร้อยพอทำเสร็จลูกกินเหมือนเปลตันมันไม่เหมือนกันพี่น้อง ของผมชัดเจนนะครับผมพูดจาแบบนี้แหละต้องขอประทานโทษด้วยใส่ไปนะครับใส่ไปใส่ไปใส่ไป นี่นะครับอันดับแรกก็คือตัวนี้เลยพี่น้องแลดีนะครับจำกันได้ดีจำยี่ห้อกันได้ดีในร้านมีไข่ไปถึงบอกเขาเอาเครื่องราหนึ่งทุ่ง ผมมีครัวรอกกับพี่น้อง แม่ค้าเอาเครื่องราหนึ่งทุ่งผมมีครัวไก่ จัดไปนะครับใส่เครื่องราเสร็จพี่น้องทิมก่อนพี่น้องนะครับทิมให้ไอ้ปักชีมันเนียนก่อน ทิมก่อนนะครับอันดับแรกทิมก่อน อันนี้ต้องให้เนียนนะครับไม่เนียนไม่ได้นะครับเม็ดมักชีจะไปโรยอยู่นะครับไม่ได้ไม่ได้ ต้องให้เนียนนะครับต้องให้เนียน หอมมากนะครับมันจะมีส่วนผสมของลูกจันนะครับลูกจันเทศ ลูกจันนะครับถ้าเป็นบ้านเรานะที่ธรรมราชก็มีอยู่ที่โรนปิบูลนะครับนะแต่นี่ส่วนมากนำข้าวมาจากอินเดียนะครับพี่น้องเครื่องเทศนี่ นำข้าวมาจากอินเดียแล้วก็มาแพ็คกันที่กรุงเทพนะครับเพราะบ้านเราบางอย่างมันไม่มี แต่ถึงผมไม่รู้เพื่อผมส่งของอยู่ผมส่งมาหมดเลยแหละพวกนี้ผมทำมาหมดเลยครับ ไม่มีอะไรดีผมไม่รู้ครับผม เอาที่ไม่เนียนพี่น้องสักครู่นะครับแล้วก็ใส่นี่ไป ใส่ไปนะครับ ใส่ใคร หัวเทียมพี่น้อง เอาหัวหอมหัวหอมนะครับหัวหอม หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ พริกไทยดำนะครับใส่ไปเลยนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับนะ แล้วก็พริกแห้งพี่น้องพริกแห้งนะครับ พริกแห้งใส่ไปเลย ประมาณ1กับมือพี่น้องพริกแห้งนะครับ1กับมือ ประมาณนี้ครับ นะครับพริกแห้งเซตคีมินครับ ทาง Facebook ด้วยนะครับ ใส่คีมินไปนะครับใส่พอสมควรนะครับประมาณ แถวนี้ประมาณแถวนี้นะครับประมาณ แหน่งหนึ่งนะครับ นะครับแล้วก็หอมแดงพี่น้อง หอมแดงนะครับใส่ลงไป นะครับกระเทียมครับพี่น้องอันนี้คือชัดเจนนะครับสูตรนี้ไม่ต้องห่วง นะครับแล้วก็ดีปีรสครับ นี่พอดีครกพอดีนะครับนะถ้าได้ครกใหญ่วันนี้จะดีมากเลยนะครับแต่ผมไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับครกอันนี้ผมอยู่กับผมมานานแล้วนะครับนะทำกับข้าวร่อยทุกเมนูเลย นะครับนะแล้วก็มาที่กะปิพี่น้อง กะปิใส่เม็ดเลยพี่น้อง นะครับนะเอาเห็นไหมครับ ข้าวมาเลยเค โอเคนะครับ ทิมอันดับต่อไปนะครับ หลังจากเราทิมเครื่องเนียนแล้วพี่น้องนะครับหลังจากที่เราทิมเครื่องเนียนแล้วนะครับเรายกไปใส่ในที่เราคั่วไก่อยู่นะครับที่เรารวนเนื้อไก่พี่น้องนะ นะครับนะมาเลยครับพี่น้อง มาเลยครับ พี่น้องเอา ทางเฟซบุ๊ก เห็นชัดไหม เห็นไหมครับเห็นไหมครับ โอเคเห็นชัด เอาดูเอา นะครับสักครู่พี่น้อง นะครับเราก็ตักไปใส่ในนี้นะครับนะ ตักเครื่องไปใส่เลยครับ นะครับนะอย่าเพิ่งใส่หมดนะครับแล้วก็ร่วนไปเรื่อยๆนะครับ
พอแล้ว
ข้าวคั่วเพชรเลยนะครับ เนี่ย
แซ่บพุ่ง
เทียมเนี่ย นะครับนะข้าวคั่วเพชรนะครับพี่น้อง ที่พัดไปเรื่อยๆครับ คั่วไปพี่น้อง เอา มาคั่วไปนะคั่วไปครับ คั่วไปเรื่อยๆพี่น้อง จึงแต่เดี๋ยวเราคอยทยอยใส่น้ำนะครับนะเราทยอยใส่น้ำพี่น้อง แซงมันยิงข้าว เอา เราไม่จำเป็นต้องมีค่ากรองนะครับเพราะเราท่ายแบบบานๆพี่น้อง ทุกอย่างคือบานๆหมด หอมมากนะครับพี่น้องเออ ไอ้เครื่องราก็ได้เร่งไงได้พันนันได้สักทีแล้วนี่ พัดไปครับพัดไป คั่วไก่บ้านนะครับสูตรเนื้อนุ่ม นี่ต่างช่องนี้ช่องเดียวกับฝากติดตามกันด้วยลินยับพันกันเลยพอเหนื่อยข้าวพี่น้อง น่าอร่อยมากนะครับนะ เอาพัดกันไปพัดกันไป แต่เดี๋ยวก็มาปรุงนะครับนะว่าใส่ได้มั่งครับผม เพิ่มน้ำลงไปได้นะครับเพิ่มน้ำลงไปได้พี่น้องนะครับเพิ่มไปเลยครับพี่น้องถึงพัดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าแล้วเพิ่มแต่ว่าพอนะครับพัดไปเรื่อยๆนะครับพันกันไปเรื่อยๆหลังจากที่เรารวนเนื้อไก่เสร็จแล้วนะครับนะ ถึงเราเพิ่มน้ำไปพี่น้อง ได้แรงอกกินนะครับนะ ตีนนี่จริงๆต้องแยกไปต้มให้เด็ก นะครับเพราะแต่ว่าตัวสูตรนี้ก็มันนุ่มนุ่มมัดกับนุ่มมัดเลย นะครับหวัดดีทางเฟซบุ๊กด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับนะ พัดไปเรื่อยๆครับพี่น้องพัดไปเรื่อยๆแต่เดี๋ยวเรามาปรุงกันนะครับนะสักครู่ครับผม อันดับต่อไปนะครับเกลือพี่น้องเกลือ ประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้ใส่ไป ตอนนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งใส่มากนะครับนะ ครับ แล้วก็น้ำตาลพี่น้องน้ำตาลอย่าใส่มากนะครับเพราะแกงคั่วนี่อย่าให้ติดหวานนะครับถ้าติดหวานคือจะจบทันที จบชีวิตเลยนะครับนะประมาณนี้นะครับให้ balance กัน อย่าให้ติดหวานนะครับถ้าติดหวาน จบทันทีเลยนะครับกินไม่รับรองกินไม่ร่อยหนี อูมามิครับพี่น้องเราไม่ปิดบังนะครับเราใส่เท่าใดเราบอก ตอนนี้ครับผมไม่มาครับไม่มา <laughs> ม้อยไม่ทันหลวงครับผม ปัดไปพี่น้อง ว่าอะไรช่อง YouTube ช่อง YouTube อื่นมันก็แรงเบลอว่าเราลาว นี่เราเล่นแค่นี้ใจลึงนี่เรา พัดไปพี่น้องพัดไปครับพัดไปครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหเนื้อมันจะนิ่มมากพี่น้องนี่เนื้อนิ่มนี่เตเล่นะ เตเล่เอาอีกนะครับว่านิ่มไม่นิ่มเล่เล่ง่ายๆนะครับเนื้อมันจะเปื่อยออกมาเห็นไหมผมมันทุกอย่างมาละโกพี่น้องเห็นไหมครับ นี่เนื้อมันเปื่อยออกมานะครับนั่นถึงนั่งมันจะเด้งดึงเด้งดึง ทาง Facebook เล่นะครับทาง Facebook เนื้อมันผุยออกมานะครับเห็นยังครับเห็นยัง นี่นะครับสูตรเนื้อนุ่มครับผม กินไก่ไข่ก็เหมือนกับกินไก่เนื้อแหละแต่รสชาติมันร้อยว่ามันว่าพี่น้อง พัดไปเรื่อยๆครับพัดไปเรื่อยๆก็อยากชิมนะครับตัวเดียว จึงเดี๋ยวเราต้มไก่ให้เด็กนะครับนะ ก็อยากชิมนี่น้อง กินเองไหมปื้อ เห็นไหมปลาเน้นเน้นนะพอไหม ชิมนะครับก็อยากชิมครับผม
ยัง
พอดีแล้วนะครับนะโอเคอันดับต่อไปสุดท้ายเพื่อนพี่น้อง ใบมะกรูดโรยไป นะครับผมลืมอยู่หนึ่งอย่างพี่น้องไม่ได้ซื้อมาก็คือ พริกไทยสด ลืมไปได้ยังไง ลืมไปได้ยังไง แค่นี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับเป็นอันว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์กระบวนท่านะครับ โอเคยกลงพี่น้อง นี่ก็คือกรรมวิธีในการพัดนะครับวันนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับฝากกันติดตามฝากกันกดไลค์ฝากกันกดแชร์นะครับเราก็มาชิม กันอีกทีนะครับนะสำหรับเมนูหน้าจะเป็นเมนูอะไรฝากกันติดตามนะครับสำหรับเมนูนี้คั่วไก่ไข่ สูตรเนื้อนุ่มนะครับ EP ที่13ต้องคว้ากันไว้ด้วยนะครับนะฝากกันติดตามฝากกันติดชมด้วยนะครับมีอะไรที่ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยกันไว้กันนะครับนะสำหรับวันนี้เมนูนี้นะครับลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม